ที่นี่นะคะ บึงจระเข้ใหญ่ค่ะ
เยอะมากสายแม่บ้านนะครับใครจะมานะบ่อนี้เป็นบ่อที่ตกปลาที่สายแม่บ้านมาสบายมากดูนี่โอ้โหที่นั่งอย่างหรูบรรยากาศบ่ออย่างดีนะครับเครื่องดื่มต่างๆโอ้โหจัดเต็มป่นหนึ่งครับเอ้ยอ่าป่นป่นสี่ไส้ไส้หนึ่งครับใช่ใช่แล้วผมยกออกไปไว้ข้างหน้าก็ได้ครับขอบคุณครับ
ใช่หนึ่ง ถ้าทำเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ค่าคันสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เหยื่อห้าถุงร้อยยี่สิบห้าบาท
เป็นโปรโมชั่น
ห้าโลเป็นโปรโมชั่นใช่
โลละสามถุงละสามสิบบาท
ใช่ผมไม่ถาม
อืม
เปิดใหม่อีกแล้วสองรอบแล้วพี่เล็กสวัสดีอุ้ยน้ำท่วมเหรอ
เดี๋ยวตกใจมากนึกว่าจะไม่ที่จะตกไม่ได้
สวัสดีครับ
ปังไส้โยปังไส้ปังปังสมปังขาวนิดนึง
นี่ไงปังไส้ผมปังขาวเลยเอาปังไส้มาแค่อันเดียวสมเยอะหน่อย
ปังไส้หนาๆ
หนาเลยเหรอ
ใช่มันกินปังไส้
โอ้น้ำเยอะจัดเลยอะ
ได้ทำใหม่เริ่มใหม่
ฮะ
หนึ่งสอง
บอกว่าทุกครั้งนะครับที่เรามาบ่อนี้เราก็จะเจอบางตรวจอุปกรณ์ชุดสายหน้านะครับแล้วบางก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วปลาก็จะกินสูตรที่บางใช้สุดยอดเราขอใช้อันเดิมได้ไหมบาง
ฮะ
เราขอใช้อันเดิมได้ไหมครับ
ไม่ได้
เล็กเล็กกว่านี้เหรอ
สั้นตัดเดี๋ยวผมผมชี้ชี้เอาให้ผมดูครับนี่ผมขออนุญาตตัดเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ย
ได้ครับ
ไม่ดีแล้ว
ได้ครับได้ครับ
เจนโซ่
เปลี่ยนปุ๊บกินปั๊บไงแล้วเราแล้วเราก็ลืมจำได้เราถ่ายไว้แล้วนะแต่เราดันเสือกลบรูปไปแล้วเราก็ลืมเราจำได้ว่าผูกสายหน้าประมาณนี้แต่เรากลัวปลามันกลืนเราก็เลยย่นลงมาหน่อยเพราะจำได้ว่าบางเคยบอกว่าสายหน้าประมาณฟุตหนึ่งเอ้ยวิ่งตะกร้อวิ่งประมาณฟุตหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ชิ่งชิ่งคืบ
ประมาณนั้น
อันนี้อันนี้คือสูตรที่บางบางใช้ประจำนะครับสำหรับที่นี่ นี่กรรไกรยังเป็นไทเทอ่ะ
ใช้ไอ้ตะกี้เอ่อตาเบ็ด อันนี้สองร้อยปอนด์เลย
นี่ นี่แกงบัง
สองร้อยปอนด์ขัดสิบหก
อ๋อ เราเอาเราใช้แบบเส้นเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้จะผูกตาเบ็ดเฉย
ครับอ่าหมายถึงว่าเราเราไม่ต้องจะใช้ปมคู่ใช้ปมเดี่ยวใช่ไหมใช้ใช้สายเดี่ยวโอเค
ตัวนี้เลยพอตัด
สามโอโอเคครับ เดี๋ยวผมบีบเงี้ย
ผมใช้สองร้อยปอนด์นี่ก็เพราะว่าไอ้ร้อยห้าสิบโลมันกินแล้วมันก็ได้อยู่
อ๋อ
ได้สองหมื่นให้ห้าหมื่นห้าหมื่น
สวัสดีครับบังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนี่คือ ราชาทุ่นลอยนะฮะเราอยากได้สูตรเรื่องการตกปลาบ่อนี้นี่ปรึกษาได้เลยบังอยู่ที่นี่ตลอดเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่าเห็นว่ามีลงปลารางวัลใหม่ใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับตอนนี้ก็ปลารางวัลก็จะมีตั้งกับสองร้อย สองร้อยบาทต่อหนึ่งตัวที่มีเอ่อทองแดงติดที่ล่าง
อ่าเขาเรียกปลาโบ
ก็อ่าก็ปล่อยไปประมาณสี่ร้อยยี่สิบตัว
เพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่มรางวัลเข้าไปแล้วก็
ไซส์สองไซส์สองร้อยบาทอีกสี่ร้อยกว่าตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีอีกเอ่อไซส์หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนี่เจ็ดสิบเอ็ดตัว
อีกเจ็ดสิบเอ็ดตัว
ใช่ครับ
แล้วของเก่าเท่าไหร่อีกครับบัง
ของเก่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณหกร้อยกว่าตัว
หกร้อยกว่าตัวที่เป็นปลารางวัล
ใช่ครับ
โอ้โหแพ้ลาสูงสุดอยู่เท่าไหร่ฮะ
มีรางวัล สูงสุดอยู่ที่ห้าหมื่นที่ห้าหมื่น
ที่ห้าหมื่น
อ่าห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นตกปลาได้ได้เงินห้าหมื่นกลับบ้านบ่อไหนมี
ห้าหมื่น อืม ครับแล้วก็มี ห้าพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่น
อ่า
ไล่ไปเรื่อยเรื่อยเลย
โอเคครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วรางวัลก็ประมาณอยู่ที่หกร้อยประมาณหกร้อยรางวัล
อ่า หกร้อยรางวัลปลารางวัลนะครับแต่ไซส์สองร้อยนี่จะเยอะหน่อยได้สองร้อยก็ได้ตกฟรีแล้วนะ
ประมาณนี้ ครับ จะได้ตกฟรีครับได้ตกฟรี
อืม ได้สองร้อยนี่ถือว่าได้ตกฟรีก็คุ้มแล้วนะครับ
ใช่ใช่
อ่างั้นรบกวนบังเพิ่มเติมครับรายละเอียดบ่ออะไรยังไงบ้างครับบัง
เอ่อรายละเอียดบ่อจะเป็นในด้านไหนล่ะครับ
เปิดปิด อ่าเปิดปิดค่าบริการทั่วไปพื้นฐานพื้นฐานนะ
อ๋อเปิดก็เก้าโมงเช้าหรือแปดโมงเช้าแต่มาก่อนก็ไม่เป็นไร บ่อเขาเปิดอยู่แล้ว
อ่า
อ่าแต่ได้เวลายอดเวลาเอ่อที่ได้ปลารางวัลเขาลงไว้อยู่ที่เก้าโมงเช้าแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งถึงห้าทุ่ม
อ่า อ่าถึงห้าทุ่มประมาณนั้น
ค่าคันก็สองร้อยห้าสิบบาท
ห้าพันสองร้อยห้าสิบครับ
ปลาฟรีสองโล
ใช่ครับ
โอเค
อืมประมาณนี้
มากครับ
ก็ เชิญนะครับ นักตกปลาทั้งหลายเรามาร่วมสนุกกัน
อ่า
นะ ทุกคน มีรุ่นทุกคน ปลาจะได้รางวัลวันนี้ได้ห้าหมื่นแล้วจะได้อีกตัวห้าหมื่นก็แจก
หรือถ้าวันเดียวขึ้นสองตัวแล้วก็แจกทั้งสองตัวเลย
สองตัวสามตัวแจกหมดเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีอั้น
อ่าแล้วก็นี่นะครับสำหรับ ใครที่มีแฟนอยากพาแฟนมานะผมแนะนำที่นี่ดีมากผู้ชายเราออกมาตกปลาข้างนอกร้อนๆนี่
ใช่ครับ
ผู้หญิงคาเฟ่
มีห้องรับรองอยู่
ยังรู้
ห้องแอร์รับรองอย่างดี
รายการอาหารซาซิมิซูชิก็มีอาหารไทยก็มีแซ่บๆโอ้โหมีครบทุกอย่างคาเฟ่ขนมขนมกาแฟ
อ่ามีหมดครับ ครับครับ อ่า จะเป็นกุ้งทอดเกลือนี่ก็ตัวประมาณสี่ตัวโหลก็มี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยลองลองลองมาชวนชิมกันสตงสเต็กเนื้อมีแหนมปีกไก่มี
แจม อ่าไม่ว่าคุณจะมาแบบกินเน้นหรูสเต็กหรือคุณจะ
อ่า
มาสายดื่มสุราเรามีกับแก้มพร้อม
ได้หมด ได้หมดครับอ่ามีคราฟเบียร์มีอะไรมีหมดครับไม่แพงครับ
อ่า
ต้องมามาลองกันดูนะครับ
โอเคได้ครับบางเดี๋ยวไงวันนี้ผมตามล่าปลาโบต่อก่อน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม โอเคครับ ได้ครับ ขอให้โชคดีนะอ่าโอเค
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวดูผลงานฮะ
อ่าครับผม
<laughs> เอาละ
แนทเขาลุ่มทำอะไรกันอ่ะแนท อ๋อ ดูดิ ขยำกันใหญ่เลย
เดียว
ปล่อยให้ลากใหม่ได้ไหม
อุ้ยไม่ได้ดิ ตัวแรกของคันนี้เลยนะอุ้ยอุ้ย อืม ตัวแรกคันนี้เลยเอามาลองกัน เฮ้ยต้องบอกว่าตัวแรกตัวแรกของรอกนี้ ขึ้นมาเป็นปลาโบนี่หล่อเลยอะ จริง เอาพลังอ่อยเมื่อกี้เลยเหรอขอบคุณครับเพื่อน แปลกๆว่ะ ย้อนไวมากเลย ยี่สกอีกวะวะ เนี่ยย้อนเนี่ยวิ่งย้อนเนี่ย
ตัวไปทาง
ยี่สกเหรอ ลาบลาบลาบ นี่ดูดิ
มาแล้วเหรออุ้ยอุ้ย ตัวอะไรลูกบอกว่าลูก เปล่าเปล่า ไงโย่คันนี้
เฮ้ยใช้ได้ ลอกปรับง่ายเล่นง่ายอยู่นะนี่ปรับปลาไซส์นี้อุ้ยน่ารัก
ใช่น่ารัก
ไซส์น่ารักจัด ติดตามครับผลงานต่อเราต้องหาปลาโบให้เจอวันนี้ อืม
ไม่ทำเสียงลอกวิ่งอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่นี่นี่ดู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  เฮ้ยมีไซส์ป่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปเลย ขาด เออมันไปขูดตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นหนึ่งอะ พูด เอาปิ๊กเอาปลาสองหมื่นปิ๊ก ปลาปลาโบสองหมื่น
เดินได้ละเดินได้ละเดินได้ละเดินได้
อีกเพื่อนเอาอีก งัดเพื่อน
ระวังทะลุแอค
ไม่เป็นไรคันแม่งปล่อยหักเลยพี่เล็ก ไม่ใช่ของเรา
เก็บสายต่ำๆเก็บสายต่ำๆ
อ้าวไอ้ปิ๊ก
ทำไมใช้
โอ้ปลากินน้องกูแล้ว
ว่าไม่เอาเลยแล้วเหรอ
นี่แหละน้องกูเล่นหวานเจี๊ยบเลย
ไอ้ตัวนี้มีโบนะ
โอ้มีเอ้ยพี่เล็กมีไซส์ว่ะ
นี่
ใจเปล่าใจหรือเปล่า
ปลาหมื่นปลาหมื่น แล้วก็ค่อยเล่นนะ
หวานหวาน
ค่อยเล่น
ปวดมาก
ยกเวทห้าสิบโลไม่เป็นไรเนี่ยปลาแค่นี้ปวดหลังไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ ว้าว ว้าว Fight me. ตัวนี้นะประมาณ อุ้ยโอ้ยเชี่ยไปกันหมดเลย <laughs> ไปกันหมดเลย <laughs> ถ่ายรูปไปเนี่ย ใหญ่อยู่นะ
สุดเพดานเลย
เออ
สุดเพดานเลย
ใหญ่มากเลยนะ ดิ
ใหญ่
เหยียบปลาพี่ หนักด้วยนะเท่าไหร่เนี่ย
เลยอุ้ม อุ้มเลย
ไม่ไหวหนัก โอ้โห
แดงๆคืออะไรอะคะพี่
โอ้ เมื่อกี้พี่เล็ก ผมวัดเล่นๆเฉย
เดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามดีกว่า เหี้ยโอ้ใหญ่ด้วย
จับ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 
โอ้ย
ไอ้ฟองว้าว
นี่ไอ้สัตว์เปิดเลย
โอ้
น้อง
จับพ่อ
โคตรแหกปากเลย
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
พี่โจ้ภูมิใจในตัวน้องไหม
ภูมิใจในตัวน้องไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 วดิ
ไปแล้วมันจะไปแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
จุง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 ติดนิดเดียว
ดูดูดูเออ
นะดีมาก
ส้ม ส้ม
สอง
เป็นไง
ไม้นี้ กระโฮครับ
บึงจระเข้ใหญ่
ใหญ่มาก
ชีกระโหใหญ่
ก็ก็เบาๆนะนี่ต้องขอบคุณนี่พี่เล็ก
ใช่ครับ
เนี่ย
คนคนตีให้เรานะคะ
ไม่ ปลาตัวเดียวผู้ชายลุมอะไรเยอะขนาดนี้คะ
ห้าคนนะเธอ
ตาไว้ปิดเอาเดี๋ยวเอาสวิงออกก่อนเอาจับนอนจับนอนแล้วเอาสวิงออกแล้วปิดตาไว้ก่อน
ที่นี่นะคะ บึงจระเข้ใหญ่ค่ะ ทุกคนเฮฮาหน่อย เย้
ยกนะยก
ไปไป
ตกตัวตกตัวโอ้ยเหี้ยตกตัวแล้วตกตัวแล้ว
โห
ระวังตาแตก แรงไม่เยอะมากอ่ะ
มาครับถึงเวลาเย็นแล้วนี่ก็ห้าโมงแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะกลับกันแล้วครับผลประกอบการวันนี้ปลากินดีนะปลาเล็กปลาใหม่กินดีมากแล้วก็เราย้ายมานี่ กอไผ่อ่า หมายรับจาก นี่ครับคนนี้ พี่เล็กพี่เล็กเฮ้ยเยอะวะล่ะโอ้โห ย้ายมาตรงนี้ปลากินไม่พักเลยมีไซส์ด้วยใครอยากเล่นปลาไซส์ปลาไซส์ใหญ่อะเนาะมาตรงนี้หรือถ้าใครอยากลองเล่นปลาไซส์ที่ไม่ใหญ่มากไซส์สนุกสนุกแนะนำหน้าบ่อเลยครับ work มากเนาะ แล้วเดี๋ยวผลงานวันนี้เรามาดูจากที่คลิปน่าจะเห็นกันเนาะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ก็รางวัลปลาโบก็ยังไม่ออกเดี๋ยวเรากลับมาตามล่ากันใหม่ บ๊ายบายลาไปก่อนวันนี้
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย